ท่านนี้ท่านยังรับราชการอยู่นะคะ เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำลัด อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ปริญญาตรีด้านกฎหมาย ปริญญาโทรัฐนะ รัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต วุฒิบัตรอภิธรรมมัทสังคหะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และปัจจุบัน ท่านเป็นวิทยากรฝึกอบรมด้านศีลธรรมและคุณธรรม ให้แก่หน่วยงานและสถานศึกษาต่างๆนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังความคิดเห็นของท่านนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านอาจารย์ปลัดอภิวัฒน์ยอดทองค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับ เรียนท่านผอ.ทวินนะครับ อุดมสุข ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคมนะครับ ท่านผู้บริหารของโรงเรียนนะครับ ท่านคณะครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกแช่มชื่นใจนะครับ ปิติใจได้มาชมบารมีของท่านผอ.และคณะผู้บริหารคณะครูของโรงเรียนนี้นะครับ ได้มีโอกาสมาอำเภอพรานกระต่ายครั้งแรกในชีวิตก็ครั้งนี้แหละนะครับ <laughs> ถ้าไม่ได้ท่านอาจารย์งามนิดเป็นสะพานเชื่อมมาให้นะครับ และช่วงเช้าได้สนทนากับท่านผอ.เล็กน้อยนะครับ ชื่นชมท่านมากเลยนะครับ ว่าท่านนั้นมอง การศึกษามองอนาคตผ่านอดีตมาเนี่ยได้อย่างครอบคลุมแล้วก็รอบด้านนะครับ วันนี้ได้ฟังทีมงานจากพุทธวจนะสถาบันนครสวรรค์กันไปบ้างแล้วเนี่ย ก่อนที่ผมจะได้พูดคุยเรื่องว่าเด็กๆจะได้อะไรนะครับ จากการน้อมนำพระธรรมคำสอนสู่สถานศึกษาแห่งนี้เนี่ย ผมอยากจะเปิดเกมแบบนี้กันดีกว่า ว่าท่านฟังแต่ละท่านไปแล้ว ท่านใดมีคำถามบ้างครับ เชิญนะฮะ มีไหมครับ ถ้าไม่มีผมเอาแล้วนะ ไม่มีนะ อ่า แสดงว่า <laughs> ไม่มี เมื่อไม่มีนะ ผมเข้าเรื่องนิดนึงนะ ผมจะ อ่า ได้ นำเรียนนะครับ ในส่วนของ วันนี้ที่เราเตรียมมานำเสนอเนี่ยนะครับ ก็จะมี มีไหมฮะมีใครจะจะจะ ขอโอกาสช่วงนี้ซักถามไหมฮะ ไม่มีนะ ภายใต้หัวข้อนะครับที่อาจารย์งามนิดแจ้งผมไปเนี่ยบอกว่า ถ้าเราเอา ธรรมะเนี่ยนะหรือพุทธวจนะก็ได้นะครับหรือ คำสอนจากพระโอษฐ์ก็ได้ที่หลวงพ่อพุทธทาสพูดว่าอย่างนั้นเนี่ย เอามาอบรมนักเรียนแล้วเนี่ยนะฮะเด็กๆจะได้ประโยชน์อะไร อ่านะถ้าท่านฟังเนี่ยมีแต่ประโยชน์ทางนั้นนะที่ท่าน อาร์ วี เอ ท่านทีมงานของผมกล่าวให้ฟังเนี่ยนะครับ แต่ผมจะขออย่างนี้ เป็นฉีกแนวนิดนึง มีพุทธภาษิตบอกว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ นะครับท่านผอ.นะครับเคยได้ยินเนาะ ท่านเป็นครู ให้ วิชาประสิทธิ์ประสาทวิชาเนี่ย นั่นก็คือการให้ ให้เคยให้ทานข้าวของเงินทองทำโน่นทำนี่นั่นก็คือการให้ แต่ท่านรู้ไหมว่าให้อะไรเนี่ย เลิศกว่าการให้ทั้งหลายแหละ สัพพทานังธัมมทานังชินาติ ให้ธรรมะเป็นทาน เลิศกว่าการให้ทั้งหลาย ท่านอาจารย์นะครับท่านอาจารย์มือเย็นทุกท่านเชื่อผม ท่านให้วิชาเนี่ยวิทยาศาสตร์ภาษาไทยสังคม เป็นการให้ที่ธรรมดาไม่เลิศ นี่ก็ไปได้กฎหมายมาก็ก็อย่างนั้นแต่นี่พอมาได้ ฟังธรรมนะครับ ได้มีคนแนะนำธรรมะให้เข้าใจได้เนี่ย เขาจะนับถือบูชาคนคนนั้น สูงสุด เนี่ยผมย้ำอย่างนี้สูงสุดเลยท่านผอ.ถามว่าทำไมอย่างนั้นมีตัวอย่างด้วยนะ ในสมัยพุทธกาล ท่านคงเคยได้ยินวิสาขามหาอุบาสิกา มหานะเป็นฆราวาสนะเป็นมหาอุบาสิกานะ เป็นโสดาบันตั้งแต่เจ็ดขวบ แต่งงานเข้าไปในตระกูลเศรษฐีมีพ่อสามีชื่อว่ามิคระมาตามิคระเศรษฐี รู้ไหมว่าวิสาขาเนี่ยเปลี่ยนจากลูกฐานะจากลูกสะใภ้ เป็นพ่อเอ้ยเป็นมารดาของพ่อสามี ไม่เชื่อผมท่านค้นใน Google ได้เลย วิสาขา มิคละมาตา มารดาของมิคละเศรษฐี ทีแรกเป็นลูกสะใภ้ พอเอื้อให้พ่อสามีไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า กลับมาได้ยกฐานะเป็นแม่เลย คือผู้ให้กำเนิด กำเนิดทางไหน กำเนิดทางธรรม พ้นจากปุถุชนเป็นอริยบุคคล ยิ่งใหญ่ไหมครับท่านผอ.ถ้าท่านผอ.คณะบริหารในคณะครูวันนี้ ฟังคำแนะนำที่ผมนำมาบอกแล้วก็ลองสร้าง นักเรียนภายใต้การ รับผิดชอบของท่าน ให้รู้ธรรมะ ให้เป็นอริยะ ท่านจะได้รับความเคารพนับถือบูชาอย่างสูงสุด ชีวิตนี้เขาจะกราบท่าน อย่างสนิทใจเลย ไม่มีการลืมเลือนนะครับนี่คือการให้อย่างสูงสุด ท่านควรให้โอกาส ลูกๆของท่าน ได้ฟังคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บทเดียวก็ยังได้นะอย่างน้อยที่สุดบทเดียวก็ได้นะ แล้ว คนคนนั้นเด็กของท่านนั้น จะมีแต่ได้อย่างเดียวไม่มีเสีย จะไปแต่ทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเลยเด็กคนนั้น ท่านคิดดูว่าเด็กคนหนึ่งไปแต่ทางเจริญเนี่ย จะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติมากมายขนาดไหน ท่านผอ.ท่านคณะครูอาจจะมี ลูกศิษย์เป็น อาจารย์ใหญ่ในเมืองไทยที่สอนธรรมะให้คนเป็นคนดี มีมหาเศรษฐีเพิ่มขึ้นอีกมากมายเพราะท่านได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนมาสอนในโรงเรียน นะครับ คนเรามีห้าประเภทเนี่ย คนมีศีลทุศีล ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านก็ตาม ถ้าได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้านะ คนห้าประเภทนี้จะไปแต่ทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงแต่ความเจริญไม่ถึงความเสื่อม แต่ถ้าไม่ได้ฟังคำสอนต่อให้ดีขนาดไหนต่อให้เก่งขนาดไหนก็เสื่อมได้ นะครับเป็นของไม่แน่นอนเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมอยากจะแนะนำท่านผอ.และก็คณะครูทุกท่านเลย จงให้ธรรมทานกับนักเรียนในสังกัดของท่านเป็นความรู้อีกด้านหนึ่งที่จะประกอบกับความรู้ทางโลกทั้งหลาย แล้วท่านจะได้เด็กที่มีคุณภาพ เด็กที่กตัญญู เด็กที่เชื่อฟัง ผมเนี่ยไปสอนไปเป็นวิทยากรนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งใน ในเขตอำเภอ อบรมนักเรียนไปเนี่ยไม่ครั้งสองครั้งเนี่ย พอเด็กฟังเราพูดให้ฟังผ่านนิทาน พุทธประวัติบ้างผ่านเรื่องเล่าบ้าง เรื่องกรรมบ้างอะไรบ้างให้ทำความดีให้กตัญญูบ้างเชื่อไหมฮะพานั่งสมาธิบ้างพาสัจชายะเนี่ยที่อาจารย์งามนิตเอามามอบให้คุณครูเนี่ย พาสวดพาสอน เด็กเขาจะชอบเขาจะศรัทธาเขาจะรักเรา ไปเจอตรงไหนนะมีครั้งหนึ่งผมเดินในตลาดเนี่ย นักเรียนป ห้า ขี่รถมากับแม่เห็นผมแต่ไกลๆ แม่จอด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 แม่ก็แปลกจะจอดทำไมพอจอดจอดปั๊บลุงประหลัดครับสวัสดีครับว่าเนี่ยสวัสดีมาแต่ไกลเลย เนี่ยคือความการได้นะได้สิ่งเนี้ยประทับใจมาก เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าเด็กจะได้อะไรจากการอบรมพุทธวจนะโอ้โหได้ไม่ต้องนับนับไม่ไหวเลยอะไรกันนะครับ ก็ได้ถ้าถ้าผอ.และคุณครูที่นี่นะให้โอกาสก็ดีหรือท่านเลือกสรรบทธรรมเนี่ยที่นำมาฝากกันวันนี้ พร่ำสอนเด็กๆทุกวันทุกวันวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยโอ้โหที่นี่นะเดี๋ยวแสงแห่งแสงสว่างแห่งธรรมเนี่ย จะรุ่งเรืองที่อำเภอพรานกระต่าย แผ่ไพศาลยังหาประมาณไม่ได้เลยครับท่านผอ.ครับ แล้วท่านก็จะได้ลิ้มรสอันเลิศ ท่านว่ารสอะไรเลิศที่สุดในโลก เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด พระพุทธองค์บอกว่า สัพพรสังธัมมรโสชินาติ รสพระธรรม เลิศกว่ารสทั้งหลาย ท่านจะได้รสนั้นท่านจะได้ลิ้มรสนั้น ถ้าท่านได้มีโอกาสให้เพราะว่าอะไรเพราะเราให้ของอันเลิศเราจะได้ของอันเลิศครับท่านผอ.ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราเนี่ย มาวันนี้มีความ รักมีความ เคารพท่าน มีความยินดีมีความปลื้มใจนะครับ และจะมีได้อีกเยอะเลยถ้าพูดกันกันเรื่องได้นะฮะ เด็กจะได้อะไรอย่างถ้าท่านสอนเด็กด้วยธรรมะแล้วปุ๊บแล้วก็ความรู้ทางโลกที่ ที่ท่านสอนอยู่แล้วเนี่ยประกอบกันสองอันแล้วปุ๊บเด็กเนี่ยได้ทรัพย์แน่นอน แล้วก็จะได้อริยทรัพย์ด้วย เดี๋ยวอริยทรัพย์คืออะไรนะท่านเปิด Google เลย search ดูเดี๋ยวอาจารย์ติ๋มอาจจะบอกกัน แล้วก็ทรัพย์เจ็ดเด็กก็จะได้ ทรัพย์เจ็ดอย่างเนี่ยในทาง ในทางพระพุทธพระพุทธเจ้าสอนทรัพย์ไว้เจ็ดอย่าง ท่านเคยไหมสอนทรัพย์ว่าได้ทรัพย์อะไรบ้างกับเด็กๆแต่เวลาผมสอนผมบอกว่า เด็กจะได้ทรัพย์คือศรัทธา เด็กจะได้ทรัพย์คือศีล เด็กจะได้ทรัพย์คือบริจาค เด็กจะได้ทรัพย์คือหิริ เด็กจะได้ทรัพย์คือโอตัปปะ และเด็กจะได้ทรัพย์คือสุตตะคือการฟัง พุทธเจ้าบอก ทรัพย์ในโลกนี้มีเนี่ย เจ็ดอย่างเนี่ยถ้าถ้าทรัพย์เจ็ดนะคืออย่างนี้ เป็นทรัพย์เลย เนี่ยได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น เวลา แต่ถ้าถามมันมีคำถามว่าเด็กจะได้อะไรอีกเนี่ย ท่านก็เคยรู้มาก่อน ท่านไปตามบ้าน ท่านเคยได้รับมาบ้างแล้วนะแต่อาจจะเข้าใจลึกซึ้งหรือไม่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ผมจะบอกให้ฟังว่า เขาอยากให้เด็กได้อะไรเราได้อยากให้เด็กได้อะไรก็อยากให้ได้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ เนี่ยเวลาทางพุทธศาสนาเขาจะมีคำอวยพรแบบนี้ มันจะได้มาจากไหนล่ะเนี่ยได้มาจากการอบรมจิตด้วยคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าพระธรรมคำสอนก็ได้เรียกว่าพุทธวจนะก็ได้เรียกว่าทรัพย์จากพระโอษฐ์ก็ได้นี่ผมก็มีเล่มแบบนี้นะทรัพย์จากพระโอษฐ์จะเป็นอย่างนี้ ตัวหนังสือสีทองเลยนะ เนี่ยทรัพย์ ทรัพย์จากพระโอษฐ์นะ และแบบนี้มีทั้งหมดห้าเล่ม นะหลวงพ่อพุทธทาสทำไว้พระอาจารย์คึกฤทธิ์ไปอ่านอันนี้ก่อนแล้วก็มาเป็นพุทธวจนะอันนี้ เพราะนั้นเยอะเลยนะเรื่องทรัพย์ในทางพุทธศาสนาพรรณนาไม่หมดนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวต้องพบกับผมอีกรอบหนึ่งเนาะอาจารย์งามนิดเนาะผมขอ นำเรียน การเสวนาตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์ติ๋มได้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์งามนิดได้ได้นำเรียนกันแล้วกันสำหรับผมขอแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ